วันนี้มีของดีมาให้ลูก <laughs> อ้วนยังนอนอยู่เลย อ้วนครับ อ้วนนอนอยู่เหรอครับ ฮะ ทำไมนอนเก่งจังเลย พ่อมีอันนี้มาฝาก อึ๊บ อ่ะ วางดีๆ ลูก เออ แซ่บๆ โอ้ย นะ มีรถด่วนมาให้ อร่อยไหม รถด่วนยังพี่จิ๋ม แซ่บแซ่บ <laughs> อร่อยไหมครับ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลย ขอบคุณหรือยังเนี่ย ขอบคุณพ่อหรือยัง ฮะ เอามาให้กินนี่ขอบคุณกันมั่งสิ โอ้โห ไม่มีเลย จะขอบคุณกันสักนิดก็ไม่มีเลย อ้วนกู อ๋อ นั่งดู แล้วก็ไปทางขาได้ขนาดนั้นหรอก <laughs> เอ้ย อ้วน อร่อยไหม อร่อยไหมลูก เขาชอบนะ ตุ๊กตาตัวนี้ ใหญ่ไหม แซ่บแซ่บ <laughs> อ้วน หมีใหญ่ นั่งอยู่ข้างจ๋อ มีเต่าทะเล <laughs> แซ่บๆ อร่อยไหมครับ มารอบแรกไม่มีอะไรมาให้กินโยม มาดู หลังจากฉันเช้าเสร็จนอนจะคออยู่ตรงนี้ คราวนี้ก็เลยไปเอาตัวหนอนมาให้จ๋อ ใช่ไหม ดู ตัวหนอนเนาะ ใหญ่ไหม <laughs> เอาตีนจับไว้อะ โอ้ กินอย่างเดียวเลย ไม่สนใจเราเลย เอ้ย เนี่ย โยมไม่ยอมนอนในบ้านนะ เขานอนอยู่ตรงนี้ เมื่อคืนเอานอนกี่รอบกี่รอบ นางก็ไม่ยอมโยม นางก็ลงไปข้างล่างบ้าง ปีนหลังคาบ้างอยู่นั่นแหละ <coughs> ซึ่งถ้ายุงเยอะนะ ลูกจะเข้าบ้านคุณโยม หรือว่าหนาวยุงจะเข้าบ้าน ถ้าเกิดว่ามันไม่หนาวอ่ะ ลูกก็จะไม่ค่อยเข้าบ้านคุณโยม แล้วก็ยุงไม่เยอะก็ยังพอนอนข้างนอกได้อยู่ กินอย่างเดียวเลย ไม่สนใจเราเลยอะ จับงัดเอายัดเอาเลย เฮ้ย อ้วนเอ้ย ไม่ต้องเลือกหรอก มันเหมือนกันหมดแหละ มีการเขี่ยหาด้วย กินแซ่บๆ ดูอย่างนี้มันดูมันตัวใหญ่โยมเนาะ จริงๆ ก็ไม่ได้ตัวใหญ่เท่าไหร่หรอกโยม ก็ตัวเท่าลิงเรานี่แหละ แซ่บๆ มาเลย